หมอดูแม่เกตุแม่ของเจนนี่หน่อย
แม่เกตุไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกตุผิดพลาดเพราะแม่เกตุเป็นหนี้ลงทุนล่วงหวยนี่แหละ
หลังจากที่มีประเด็นเดือดโซเชียลจนชาวเน็ตต่างให้ความสนใจนะคะ เชื่อเลยว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยรู้เรื่องของสาวเจนนี่รัชนกกับแม่เกตุแล้วแน่นอนนะคะสำหรับประเด็นการยืมเงินในการเป็นหนี้ของแม่เกตุนะคะ แม่ของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเอง บอกเลยว่าจนตอนนี้นะคะ แม่เกตุเนี่ยก็ยังไม่ยอมคุยกับลูกสาวอย่างสาวเจนนี่นะคะ โดยล่าสุดเนี่ยแม่สาวเจนนี่จะประกาศกลางรายการโหนกระแสแล้วว่าเดี๋ยวจะเป็นคนใช้หนี้ให้แม่เอง โดยจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสาวเจนนี่ฮอตฮิตมากๆนะคะ ขึ้นไลฟ์ทีไรนะคะ ก็ล้านแตกล้านแตกตลอด โดยล่าสุดเนี่ยขึ้นไลฟ์กับพี่อ้ำพัชราภาเนี่ยก็ได้ยอดถึง100 ล้านนะคะ บอกเลยว่าปังมากๆ นี่ก็ไม่ยากเลยนะคะ ที่เธอจะใช้หนี้ให้กับคุณแม่เกตุนะคะ ซึ่งถ้าเท้าความไปนะคะ ก่อนหน้านี้ประเด็นเนี้ยทำให้มีประเด็นในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับหนุ่มยิวนะคะ ประเด็นกับสาวลิลลี่นะคะ หรือที่แม่เฒ่าได้ออกมาพูดนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ที่โยงกันไปโยงกันมาบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คนไทยเนี่ยติดตามกันเยอะมากๆเลย พอมีประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ คนก็อยากทำความรู้จักกับแม่เกตุมากขึ้นนะคะ โดยก็มีชาวเน็ตบางส่วนนะคะ ที่เชื่อเรื่องดวงเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใน TikTok โหรลักยิ้มนะคะ โดยอยากให้อาจารย์พัฒน์เนี่ยดูดวงของแม่เกตุให้หน่อย ซึ่งถ้าใครที่ชอบดูดวงนะคะ บอกเลยว่าช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมเกี่ยวกับการดูดวงของดาราหรือว่าคนดังมากๆยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะที่อาจารย์พัฒน์โหรลักยิ้มนะคะ พูดถึงดวงของแม่เกตุแม่ของสาวเจนนี่กันค่ะ
หมอดูแม่เกตุแม่ของเจนนี่หน่อย
แม่เกตุไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกตุผิดพลาดเพราะแม่เกตุเป็นหนี้ลงทุนล่วงหวยนี่แหละ
เรื่องหลักการแก้ดวงอ่ะมันจะมีจิตมิตรทิศการคำว่ามิตะเนี่ยประกอบไปด้วยหลักของทิศ6ที่ไปพูดเรื่องบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายบุตรภรรยา ตรงเนี้ยมันต้องไปดูว่าใครเป็นมิตรแก่ดวงคือมาเสริมดวงนั่นแหละแล้วก็ใครที่ไม่สมพงษ์คือไม่เสริมดวงแล้วทำให้ตัวดวงมีปัญหา ถ้าคนไหนเขาโชคดีเขาเกิดมาเขาจะมีบิดามารดาเป็นตัวค้ำดวงครับแต่บางคนเนี่ยอยู่ใกล้บิดามารดาไม่ได้อยู่ใกล้บุตรไม่ได้ชะตาจะยิ่งตกยิ่งดิ่งลงนะครับผมซึ่งในหลักของกรรมนะครับคนที่เกิดมาดวงไม่สมพงษ์หรือเกิดมาเพื่อทำร้ายเราเนี่ยเกิดมาได้ทุกสถานะไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาเราก็ได้เป็นบุตรเป็นญาติพี่น้องเราหรือเป็นแฟนสามีภรรยาก็ได้หมดเลยแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็จะมีตอนหนึ่งที่พระโพธิสัตว์เกิดเป็นบุตรของพระราชาแล้วโดนพระบิดาเนี่ยให้เอาไปประหารนะครับหาอ่านได้ในจุลธรรมปาลชาดกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแก้ดวงเนี่ยตัวมิตรเป็นตัวที่สำคัญมากครับเราจะเห็นได้ว่าในมงคล38สิ่งที่เป็นมงคลแก่ชีวิต3ข้อต้นเลยก็คือ ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชาเพราะฉะนั้นเราก็ลองวิเคราะห์ตัวเราดูนะครับว่าใครเป็นมิตรหรือว่าใครเป็นโทษแก่เราหรือในยะซับซ้อนก็มีนะบางคนเนี่ยไม่เป็นมิตรแต่สามารถเป็นประโยชน์ในชะตาได้ก็มีเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรายละเอียดลงไปในดวงนะครับผมสุดท้ายนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็จงค้นหามิตรของตัวคุณให้เจอแล้วก็รักษาเขาไว้ให้ดีอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุก